ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Banane, lampone, chi c'era con te?
ช่วงนี้นะคะ เหนื่อยนอนน้อยหน้าเหี่ยวเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ลืมดูแลหน้า ตอนนี้เหนื่อยนอนน้อย หน้าก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะแห้ง แห้งมากแล้วก็เป็นร่องเยอะมาก จริงๆเมี่ยงก็พยายามจะเติมไขมันที่หน้า แต่หมอที่เกาหลีจริงๆบินเกาหลีบ่อยกว่าอีก หมอที่เกาหลีบอกว่าไม่ให้เติมเพราะกลัวเติมเราอ้วนทำอะไรไม่ได้นอกจากการทำให้มันตึงขึ้นไป เพราะฉะนั้นการจะตึงขึ้นไปก็ต้องทำแบบนี้ ยกไปเหมือนเดิม ต้องนวดก่อนนะคะ นวดวนๆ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 ปึ๊บดูนะร่องๆมันจะหายไป ปึ๊บร่องๆมันจะหายไป ตัวนี้เป็นตัวที่เมี่ยงว่าเจ๋งที่สุด อ่ะลืมบอกตัวไหนอ่ะ เคยทำให้ดูไปแล้ว ตัว Fidela ตัวนี้ เขาเรียกว่าเซรั่มที่ใช้แทนโบท็อกได้เลย คือขี้เกียจฉีดโบท็อกแล้วว่าหน้าเต็มไปด้วยสารเยอะแยะมากมาย เบื่อ นะนวดขึ้นไปเลย คือมือดำมากกับหน้า พังมากหน่อยก็ดึงแบบนี้ ดึงขึ้นไปเลย ซึ่งจริงๆทาแล้วนอนก็ได้นะ มันโอเคอยู่แล้ว เพราะว่าตัว Fidela เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เซรั่มชะลอวัยที่คิดว่าเมี่ยงว่าดีสุดๆ เพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยเมี่ยงเชื่อมั่นในเขามาก นำเข้าจากต่างประเทศแบบหลายๆประเทศ แล้วก็ส่วนผสมแพง ลักษณะตัวเซรั่มขวดหนึ่งเนี่ยก็ราคาใช้ได้เลยนะ1,000 กว่าบาท เท่าที่เมี่ยงจำได้ เพราะเมี่ยงซื้อมานานแล้วก็ยังใช้อยู่ ขวดนี้ก็ยังไม่หมดแต่ก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะนะ เมี่ยงจะใช้ก็ตอนที่แบบว่าหน้าเมี่ยงแบบเป็นร่องเยอะๆนะคะ ค่อยๆนวดดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา เห็นไหมคะ แค่เนี้ย มันจะดีขึ้น ดูใต้ตา แล้วทำแบบนี้จะไม่อยากจะบอกว่าคืนเดียวตื่นมาแล้วตึงเลย แต่ว่า ลอง 3 วัน ไม่ได้มโน ลองไปทำตามดูตัวเนี้ยเขาเก๋นะคะ เพราะว่าตัว Fidela เนี่ยมันเป็น anti aging ที่เรียกว่าเจ๋งที่สุดตอนนี้ที่มันมีแล้วล่ะเนาะ ไม่ได้บอกให้เชื่อแต่แค่ลองมาลองดูนะคะ ไม่ได้เนี่ยหน้าผงหน้าผากให้ตึงไปหมด พอตื่นเช้ามาเราจะรู้สึกว่าหน้าเราฟึดขึ้นไป นะคะ ปกติเนี่ยเมี่ยงเป็นคนห่วงหน้าตัวเองมาก แล้วเมี่ยงจะเป็นคนไม่ยอมเอาครีมตัวไหนทาลงไปที่หน้า นอกจากเป็นของที่เมี่ยงมั่นใจว่ามันปลอดภัยจริงๆสำหรับเรา แต่ว่าตัวนี้เมี่ยงก็ยังเคยทาให้ดูเนี่ยรอบที่2แล้วนะคะ ลองไปหามาดูมาใช้กันก่อนนอน อย่าให้มันเหี่ยว อย่าให้มันมีร่องลึกตีนกงตีนกา ไปหามาใช้ซะ ทาแล้วนอน หรือถ้าทาแล้วนวด3วันขึ้นตึงปึ๊ดนะคะ ส่วนผสมมันแทนโบท็อกได้เลย รอบหน้าเมี่ยงจะมาสอนวิธีการสครับปากพี่บอกว่าพี่เมี่ยงคะปากหนูแห้งไม่สวยเลยค่ะ ทำยังไง ขอพูดเลยลิปมันขาดไม่ได้ก่อนนอนต้องทาเนี่ยเวลาเมี่ยงที่มาไลฟ์สดทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยพี่เมี่ยงทำไมหน้าใสจังเลย หน้ามันก็ไม่ได้ใสมาก แต่เมี่ยงทาลิปก่อนนอน ตื่นเช้ามาไปหามาใช้ ใช้แล้วปากมันแดง ตื่นเช้ามาปุ๊บก็หน้าแดง แต่ว่าถ้าเดินเข้ากลับไปผัวก็ตกใจ หน้าเหมือนลิงเลย คือหน้าขาวมากก็ทาปากแดงเข้าไปนอน อย่าลืมนะคะ ฝันดีค่ะ